สบายดีสบายดีพี่น้องป่องปลาย
โอ้ยจะการ
ทุกคน
ใส่อยู่ข้างหลัง
ไฟ ใช้สบายดีนะเด้นั่ง
อันลานเนาะ สบายดีน้องมือสองมือ
นี่นั่งลงนี่
เฮ้ย
น้องมือ นางถาพี่น้องให้เรากินกอยกุ้งแล้วนางถาเพื่อที่จูบบกเนาะ
เอออยากสบายดีอยากนั่งบ่เออ
ยังนาง อ่ะสบายดีเอฟซี
นั่ง
ถ่ายเพิ่นแน่ถ่ายไหม
ยังเอียง เอียงมาถือของมาสบายดีเอฟซีช่วยๆบ้างเนี่ยสบายดีสบายดีนุบสองมือมาเออถือให้ ไปแล้วพี่น้องอันนี้ก็นั่งทานเขาเจ้าอันจูบน้องให้มันหายน้ำมันบกก่อนเนาะน้ำมันยังบ่บนคือยังหลายแต่บ่ยังสิเที่ยงเที่ยงคุณบอกน้ำยังหลายอยู่กุ้งกะเกาะกินสดๆพี่น้องแซ่บคักสมบ่สมแห้งนี่เนาะใส่หมูแดงมันโล
นั่งถ่าน้ำโบ
ใส่ร้ายผัวที่น่ะ
ลงหลายโพดหมูแดง
ใส่หลายโพดพี่น้องเอ้ยเห็นว่าห้างใหญ่ก็ใส่จักสิบห้างนี่
ห่างใหญ่ๆกัน ฮะ
หืม
กุ้งน้อยเดียว
อยากเสื้อเสือไหม
จังหน่อยซะก่อน
ขั้นแหละ น้อยก่อน
น้ำบกซะก่อนน้ำบกซะก่อนจะใส่ใหม่
ตามันอาจจะเป็นสีแบบ มันเป็นแบบใสๆเลยเป็นบ่เห็นเลย
เปลี่ยนมาเลยขนาดโอด กากแล้ว
เพิ่นอยากอัน
ไปเฮ็ดเพียงขั้นละลงขั้นละเต็ม
เพิ่นอยากอันเพิ่นอยากลงงุ่มป่าแล้วพี่น้องน้ำท่านระบก
เอามา
หาพอใส่น้ำท่านระบก
หาพอได้โอ้ย หาพอก่อนว่ะ
เพราะว่าสั้นน้ำท่านละบก
น่ะจะสอนมันขึ้นมา
กัดกันตลอดพี่น้องหันไปเวลาไปซื้อกันน้องนุ่นไปแล้วกันตลอดเด้อสองคนอยู่บนน่ะนางถาพี่น้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพี่น้อง
มันได้สุดเหลือง
สุดเหลืองเด็กหงได้หงแดงหงเหลือง เอ๊ะเนี่ย
พี่มานั่งด้านพี่เลี้ยงไผ่
ตายมาสู่ก็เอ้ยดีมเด็กพียังเนี่ย
เด็กผีเราถึงแพ้เราก็เชียร์นะจ๊ะ ถึงชนะก็เชียร์
เด็กหงกันละ มึงเนี่ยมาตั้งแต่เช้าๆเจ็ดโมงหกโมงหกโมงเขาเจ็ดโมงเลยพี่น้องจนเช้าสิบเอ็ดโมงน้ำมันยังบ่มีวีแววเลยพอโอเพิ่นเมื่อเอาเอาจากอีกหน่วยหนึ่งเนาะแนะนำแต่แล้วมันสิบ่ได้กินแล้วมื้อนี้แล้วพี่น้องมื้อนี้จากหน่วยเดียวเด้แล้วเมื่อเอาจากอันอยู่เฮือนอีกหน่วยหนึ่งมานี่ซอยกันเนาะนี่ก็สจิก็จะครีมก็นอนปังงางไปเลย
เราปืนไว้นะหันคนจังหวะเขา
เดี๋ยวเพื่อสิบกเลยพี่น้องสาธุถอฟันให้แน่ถือพี่หลอครับ พี่ตัววะอย่าตัวตลอกันแม่บอกให้มันถึกตรงๆนะพี่น้องจับปลาเลยตัวหนึ่งมันถึงมองที่เรากางไว้เดี๋ยวฉันมาบังดูเดียวเนี่ยพี่น้อง
แค่หน่อยดีสิปีกนะ
นี่ดีมันจิปี
ขายอย่างนี้ได้ยังไงกินก็ตับ
จะใช้พวกปลาเพีย เนี่ยพี่น้อง
ปลาขาวมันว่าไปที่ซื้อเดี๋ยวเห็นมันขาวเหรออาจจะ
เล็กๆป้าพ่อใหญ่ได้ใหญ่เติบใหญ่
แค่หน่อยแล้วเสีย
เอาออกคือเก่า
เออย่างแล้วอยากออกแขนถ่ายแล้วจะถ่ายนี้แค่หน่อยดีมาก
เด้เอาเอาใส่อันนี้
นี่ไม่ใช่หมอไว้นะ
เนาะวันนี้คือขึมขึมขึมคือฝนสิตกนี่เนาะมึงนะฟ้าจูบ <laughs> จูบจะสิตายแล้วสิตายว่าฝนตกบ่เอาเด้อเนาะเดี๋ยวฟ้าตกเด้อเอาปลาแล้วก่อนแล้วกระจักตัวที่สองเอาลงมาแล้วตัวนี้มันสีขาดแล้วตัวนี้มันสีบกแล้วเหลือแต่ขางนั้นเนาะพี่น้องนี่
อุ้ยน่ะ
พอดีมันกำลังกินน้ำเริ่มบกบกแล้วเนาะ ปลาไม่ปลาปลาซิวบ่นะ
เอาเลยนะ
พอมันคือมีลูกหัวพอลูกหัวเขียดตะปาดวะยางเบิ่งพอลูกหัวเขียดตะปาดบ่พ่อน่ะแต่ไม่ได้อยู่
อ้าวตาโอ
แม่ถ้าอิงแม่แม่อยากลงอยู่
ถ้าแม่ก็รู้จะไหนแม่ขึ้นไป
กุ้งกับปลา
จะเสียคงมาใส่บ่วะ
อืมจับจับจับเขานี่
อืม
โอ้ย
พอมันเป็นยัง
เอามันจะขี้เหงื่อมันนั่นบ่น้ำบ่ไหลลงนี่
อ่ะ
เจ้าเอาหน่ะแม่
ปลาซิวกับกุ้ง
เอาคู่มันน่ะคือแบบ
เอาเอา
เธออิงอุ้ยลมหนาวแต่ว่าพี่น้องพูดในพอป่าพอนะพออ่ะเห็นป่าในพี่น้องปลาปลาตัวน้อยๆไอ้ได้ได้ปลาเค็งปลาเค็งเนี่ยอุ้ยอุ้ยอ้าได้ปลาเค็งอ้ารถมาอืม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 ไหนพี่น้องไก่แล้วพี่น้องทางนี้เลือน้ำเริ่มบกละเห็นบ่เหลือแต่ขางนี้เดี๋ยวก็ได้ลงละ
อ่ะไปปล่อยน้ำไม่ปล่อยอ่ะเกี้ยงเกี้ยงโคตรออกโคตรออกโคตรลงมาลาดปล่อยน้ำลงนั่นยังโอ้บ่
มันเบิดแหละน้ำนะ
ควรไปเกี้ยงเออตีนควรไปเลย
โอ้ย
ทองมันกับเพี้ยนสิไหวแท้มันอันนี้นะเอาปกขวด
<laughs> อ้าว <laughs> เอาแม่เด้พอ <laughs> เต้นไว้ใช่ไหนอีพอเลย
เจ๊มันจะมาทีนะ
จ้าบ้างนี่พี่น้องเออป่าใช่ปะ
ปลาขมัน
ปลาขาวมัน
เออใช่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 
มันจะใส่ละ เปิดปลาข้าวมัน โดดใส่โดดใส่พอนยโอพี่น้อง
เฮ้ย
มีแต่ผีมีแต่น้องนะพี่น้อง
ได้แล้วลื่นลื่นลื่น
นี่พี่น้องปลาคอใหญ่อยู่ผู้ มันมันเต้นใส่กองซะดีของข้างในแล้วพี่น้องจะถ่ายจะถ่ายไปเขากองเท่าขี้ม เจ้าบังดูแม่
ปล่อยประคอน้ำอยู่เหรอ
เดี๋ยวพี่น้องเนี่ย อุ้ยอุ้ยตัวตัวใหญ่ใหญ่ อุ้ย ค้างไว้ต่อ <laughs> พาเด้อ แม่เพิ่น เก็บปลาซิวแซ่บแค่มันเป็นปลาซิวปลาหน่อย
เห็นเก็บพันที่หัวปลาไฟ
ชาวอิงกับสมารี
โอ้ยจับไหวจับไหว
จะไหวกันระวังลม อ้าว
เห็นบอกปลามันเต้นคือเจ้า
เด้เด้ปลาซิวน่ะไปเก็บทำไม
เนี่ยเก็บปลาซิวนี่โอ้ยลงมาแล้วนี่นี่
เออ
เออเอาที่ละลูก
เออ
โอ้ยในจับปลาซิวแล้วเจ้าฮะ
ยิ้มเด้อเออถ่ายหูอยู่เด้อ ยิ้ม ยิ้มยิ้มเออถ่ายแล้ว <laughs> ตัวถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ตัวเด็กหน่อยยิ้มอ่ะยิ้ม เออสองนิ้วน้องหาวแห้งลีหูเจ้าอิง <laughs> แม่ก็บ่กล้าหาเลยหูรู้ให้รู้ว่าบัดนี้ สาวันนี้ก็มานะคะก็มาหอบสอง เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มบกแล้วแล้ว สิมีปลาใหญ่หลายอยู่บ่เพียง <laughs> หลายบ่ปลาเกิด หลายไปปลาซิว
เก็บกุ้ง
เก็บกุ้ง
ปลาใหญ่ วัน
ฮะ
วันนี้ปลาใหญ่
ได้ปลาใหญ่
ไม่เลี้ยงไหนนะเออใหญ่ก็ปลากันเลยฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> เอาไปให้แม่ให้ ให้แม่แอม สักอิง เออยังยังเดี๋ยวจับกุ้งจับดู เออจับเอา เออใช้ถุงยางมันนี่เออเอาใช้ถุงยาง เออ จังสันละ อู้อู้ ค่อยๆเนี่ยกว่า เนี่ยชุดเจ้ากันนะเอาสิบอกให้ อัดเบิ่งแน่ <laughs> ได้อย่าอย่าไปไกลนะหันเด้อ
อย่าลงอ่ะอย่าลง
อืม มวนมวนกักอืมอืมอืม เออ เออพอดีแล้วนี่แล้วนี่นี่นี่มากอกบกเห็นบ่นี่นี่นี่มากอกบก เห็นโลที่จ่าจะถือมากอกอย่าเฮ็ดเฮ็ดใส่เอื้อยเลยเอื้อยเอื้อยมากอกใส่โลดนุ่มก็สิบ่ได้กินขนมก็สิบ่ได้กิน
ใส่อีกเลยใส่อีกใส่เออดู
ดึกใส่ดิมดิมเฮ็ดใส่เอื้อย <laughs> เด็กน้อย ถึงน้องนั่น อย่าเฮ็ดอย่าเรียนเศร้าลินเดี๋ยวนี้ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันเปื้อน <laughs> มาดื้อไอ้ตัวนะ มวนจุเพิ่นแล้วพี่น้องอุ้ยในในป่าน้ำเต้นอีกแล้ว ถ้าเบิ่งป่าเต้นนะพี่น้องน้ำเริ่มบกแล้วมันก็เริ่มเต้น โอ้โห
เอาตอนมันละลาย
อุ้ยนาง จะพาลงไป
ได้สวิงเนี่ย ได้พี่น้อง
อ๋อ ปลาดุกปลาดุกอะไรเคี้ยวข้างเห็นไอ้ตัวนั้นเนี่ย
เออมันปลามือบาลานพี่นี่พี่น้องทีมได้โอเคนะ
มือติดปักมือพี่น้อง ป่า ป่าปักมือพอเจ้า ไปหาทางไปหาทางแม่ผมไปไป งมหาปลาดุก เดี๋ยวปลาดุกน่ะ ลุงหลานหาเงียงเหรอ หาเงียงแล้วจับโลด ทำอย่างมาหาก็มาเอาแล้ว
เอาปลาดุกเนี่ย เอาปลาดุกเนี่ย
เด้เด้เด้ ผูมันเด็ดนะผูเด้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  ท่านนักยานปีง เอาใหม่ออกแล้วพงเอ้ย บ่มี เด้วปลาดุกน่ะหมุนอู้ป้า ว่าแล้วหนูเจ็บแต่อู้อู้อู้ อู้มาแล้วมาแล้วอู้ อ้าวอ้าวอ้าว อะไรใครมีสวิงน่ะ อืม ได้ปะ
ได้บ่มาโซนะ
ได้ปะใช่เบิ้ง เดี๋ยว อ้าวคูบอีกอู้ได้อีกได้ได้แล้วได้แล้วเอาเอาไปตัวนั้นน่ะ เอาไปตัวนั้นน่ะ อู้ดิเลยเลยทางนี้ทางนี้นี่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  อือ อืมไปแล้วบุญแล้ว
ให้ให้นักดู
อ้ายเพี่มาใบแท้
บ่ทางไหนจ้ะน่ะ
ว้าว <laughs> สองโต อันนี้ได้ได้ได้มาได้บ่ อุ้ย ตอนนี้คือสีนั่น เอ้ยนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ อู้ได้แล้ว เอาเอาครูมาใส่ อืม อู้นี่นี่ตัวนี้นะ พอให้อยากจับเอามาดู ได้ปะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันว่าอุ้ย อุ้ยในคำเหรอดิ
ตายแล้วปนายคำเด้อ เออ
เอา <laughs> กูทำอะไรของกูเนี่ย อ่อนเห็นยังอ่อนวะ
เอาลูกมันได้
แม่ลูกมันได้เลย
แม่ แม่มันใหญ่กว่านี้สองเท่าบอกเจ้า
พี่น้อง พี่น้อง ในที่สุด <laughs> สิจับ พี่น้อง
เอาไปใส่ทางไว้ เอาทำไมไอ้อ่อนอยู่พี่อ่อนอ่อนอ่อนมาอยู่พี่ขึ้น
พี่แม่มาเต่าปากแม่
อู้อย่ามาลายแถวพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วค่ะหัว
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยเอาสอนเอาเลยอ่อนสอนเอาเลย
สอนเอา
โอ้ยอย่ามาลายแถวนั้นนะ
อีแม่น่ะ
ไอ้ยาปลายลายเอาบ่ได้
ว้าเพิ่งหาจะได้
เดี๋ยวไอ้อ่อนป้าหลายๆยังจับบ่ได้อยู่อันนี้นะ
โย่มันมาเขาแย่
พี่อ่อนพี่พี่อ่อนพี่พี่พี่
แม่ได้แล้วแม่ แม่ได้แล้วแม่ อุ้ยป่านี่แม่ อุ้ยแม่ป้าได้ครับแม่
เอาทำไมฮะ เอาทำไม ปอนได้ทำได้อยู่
ได้ทำปาได้ครับ
เอาขึ้นไปก่อนเถอะนะ ดึงไปหาอีดีมแล้ว สนุกสนานพี่น้องเลยสองตัว
แม่ทางหู
สามตัว อะไรวะ เอาขึ้นไปก่อน โอ้ยเอาบ่ได้ซ้ำปานไหนคำนะ
คนอยากอยู่พี่
เด้ อ่อนอู้ยังมาหลายเถอะเฮ้ยนี่เฮ้ย คุณเอาใส่ขู่ไว้ก่อนลูกขู่ใส่
พี่น้อง เยี่ยม วันนี้นะ ปวดเหรอวะ
นี่อ่อนอ่อนพี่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  มวนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มวนกันใหญ่เลย อ่อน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 พี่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  เอ๊ะเอาแล้วแล้วแล้วเออ เออเป็นได้บอลได้บอลไอบอล เน่ได้ปลาไหนตัวหน่อยเนาะ
นี่ในคำพี่น้องซ้อมโตแล้วได้
พี่อ่อนอู้หลายหลีอยู่แค่นี้เด้เด้เด้ โอ้ย
ในซ้ำ
พี่พี่คิดอ่อนอ่อนอ่อนพี่อ่อน โอ้ยไปไหนครับเอาแม่เอาแม่
เอาได้บ่
พี่ไปไหนครับนั่งพี่ลูกพี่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  โอ้หลายหลีได้นี่นะอ่อนมาจับไอ้นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายคำตัวนี้ก่อน
เอาคุบเอาแม่ตัวหนามึงหัน เออ
รีบ
เอาเลย
สองตัวว่าบอกกินแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามข้ามน้ำกัน้นะ
อู ยกุ้งที่มาหลายอู้ยแนวอ่อนผลงานนะพี่น้อง โอ้สะอ่อนได้จับปลาได้เป็นชีเป็นสาวเลยพวกนั้นเนี่ย อดอดพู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 ด เอาอีกตัวนี้นี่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  จับภาพซ้อรถนี่ในกดน่ะในตีนมึงหันในตีนน่ะนั่นนั่นบอลได้แล้ว นี่นายบอลเด้
จับได้บอลบ่
เด้ในมือ
ตาย
เอาแต่ปลาเค็งข่อยออกนะอันนอปลานั่นเอาออกแล้วพี่นะ
เอาไปเลยแอมเอาไปค้างไว้นั่น
อ๋อแล้วปลา
ตาย โอ้จักนะ กอบเอาเดี๋ยวกอบ
ว่าหมูกรอบอะไรขาปลาปลาใหญ่
อู้ เอ้ยล่ะป้าอาบน้ำ ป้าอาบน้ำมารู้แพง เอาแม่ปลาน่ะ อันเด้อยู่แถวนี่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 งูมาโลอันปลาดุกบ่จักกูว่า
เออหรอว่าง
เอองูมาโลเจ้าโตน่ะ
เด้เด้เด้ปลาปากมันสิตาย
เอาแม่
เด้
อืม
ปลาปากเป็น
ปลาคืนคืนมันนี่นะ พี่น้องสภาพ สภาพสภาพมึงเนี่ย ข้างหลังกัน <laughs> คืบเอามวนข้างมวนแน่นะพี่น้อง จะลืมนี่
เป็นมวน
น่ะมันคือไหลลงมาอีกตัว
ปลาใหญ่กับกินปลาหน่อย
เอาออก ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ออกมันออกได้
ออกมา มันก็บอกออก บอว่าละมาสร้างเอาตัวใหญ่เออ
ปลาปลาปลามันกันหาเนี่ย
ป้าพี่น้องเลย
เออ
คนในคำอยู่นี่ อันนั้นก็ทับกันได้อันไหนตัวนั้นนะ
แมนบ่เชื่อดอก
เออ อาลี
เพื่อปลาปีเดียว
เอาปลาเอามาปล่อยใส่อันน้ำมันหนีไว้เนาะ นี่ อุ้ย อ้าย อ่ะปลาปองอยู่อันนี้ปลาในค่ำ อู้ อันนี้เขาออนบูมประมาณจะเอินปลาปลายังอุ้ย อุ้ยไปละ ได้หลายปูอยู่ทางปูน้ำ แล้วก็ทางผุดพร้อมพี่น้องเลยงุมกันลองลองลองดูกันว่า มาค้างไว้นี่เนาะอันนี้ก็ยังงุมคือเก่ายังงุมอยู่ให้น้ำบกกว่านี้ก่อน พี่น้องเขาอิง หนาวปะ หนาวปะ หนาวอยู่ปะฮะ หนาวปะ พ่อปะ ขึ้นไป มาขึ้นพ่อพ่อ พ่อพ่อนี่มันปะ เออจับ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 ได้บ่ ได้บ่นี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 ่ หาเบิ่งดูแนมเบิ่งแนมเบิ่งดีๆ เออแนมเบิ่ง เออแนมเบิ่งเออกุ้งให้แม่ให้แม่เออจะทงจะทงกันแหละ เออจะทง อ้ายกุ้งจะหน่อยจะทงจะทง ตอนนี้ออนก็ขึ้นมาแล้วเนาะในน้องมันก็เบิดแล้วแหละปลาตัวใหญ่มีแต่ปลาซิวแล้วก็กุ้งเนาะอันนี้ก็ทางล่างกะไปยิงปลาปลาคอ ปลาคอได้อยู่ตัวหนึงบ่จัก ปลาคอได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย คือน้อยเดียวนึงนี่ก็ขึ้นมาแล้วเปื่อนเปื่อนเสาอียังไม่ยอมขึ้นนะออนน่ะสิเมื่อก่อนเนาะก็กับอันสดีมอสิเมื่อก็สดีมก่อนสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้ถ้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะไปพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย